ทำไมจะต้องพระพุทธเจ้าเท่านั้น หลายคนที่ยังไม่เคยศึกษาก็สงสัย เหตุเพราะที่พระพุทธเจ้าเท่านั้นเพราะอะไร มีใครไหมล่ะในโลกนี้เนี่ยหรือสาวกหรือแม้แต่เป็นอรหันต์ถ้าไม่ใช่สัมมาสัมพุทธะคือตรัสรู้เองโดยชอบ คุณสามารถกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูด ไม่ให้ผิดพลาดแม้แต่คำเดียวไหม 2. คำพูดคุณที่ออกมาเนี่ยกล้ายืนยันไหมบรรลือสีนาฏไหมว่าเป็นอากาลิโกคือใช้ได้ตลอดกาลไม่จำกัดกาลเวลาโอ้โห ยิ่งใหญ่มากนะ จะอีกกี่พันกี่หมื่นปีก็ตามคำพูดนี้ตรงจริงตลอด คุณสมบัติที่3เนี่ยผู้เจ้าบอกว่านับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตปรินิพพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้น ตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้น ไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลยคำพูดไม่มีการขัดแย้งกัน